ไป เฮ้ย เฮ้ยละเอาวะเอาวะต่อไปครับโลที่สองผมบอกเลยว่าสิบใบนี่หาโคตรยากต่อหนึ่งอันใบ login ยี่สิบแปดวันครับผมมาในสาม สอง หนึ่งไปเอาละครับผมและสำหรับคนที่ไม่อยากจะตาบอดนะครับสำหรับการดูช่องของผมว่าช่องของผมมันมีแสงสะท้อนต่างๆเยอะแยะมากมายผมแนะนำเป็น Ophtus Zero เลยนะครับผมสำหรับผมเนี่ยใช้มาเป็นหมื่นล้านปีแล้วนะครับผมต้องบอกเลยไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงขับรถกินข้าวแม้แต่นอนหลับผมก็ใส่ครับและอย่าลืมใส่ key code ผมด้วยนะครับผมลดทันทีหนึ่งร้อยบาทเลยนะครับผมดวงดีชาตินี้ไม่ต้องรอชาติหน้านะครับผมสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเต็มสายกาชาแนะนำเป็น ซี จี ซี Thailand เลยนะครับบอกเลยว่าสะดวกปลอดภัยบริการดีนะครับลิงก์อยู่ข้างล่างเลย ซี จี ซี Thailand ครับผมอ่า ถ้าไม่อยากจะเน็ตกากมีอาการช้ากระตุกนะครับผมแนะนำเป็น AIS Fibre เลยนะครับผมเน็ตบ้านที่ดีที่สุดแรงไม่หยุดสุดในจักรวาลด้วยรางวัลการันตีจากองก้า Speedtest ปี สองพันยี่สิบ แล้วบอกเลยว่าสายไฟเบอร์ของเขาเนี่ยมาเพียวตั้งแต่ต้นทางยันโมเด็มในบ้านหรือถ้าติดปัญหารถชนเสาไฟหรือรถไฟชนเครื่องบินเราก็พร้อมแก้ไขปัญหาให้ท่านภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงข่าวนี้บอกเลยไม่ว่าจะ work from home เรียนออนไลน์ดูหนังฟังเพลงหรือจะเล่นแต่เกมแบบกูก็ไม่มีสะดุดลิงก์อยู่ข้างล่างเลย AIS Fibre สวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่แนว NAKLAS ไรและวันนี้เนี่ยคุณอยู่ในเกมนี้ครับ Seven Knights สอง ใครยังไม่มี Rudy แดง งอ วันนี้นะครับผมจากคลิปวิดีโอที่แล้วเนี่ยได้วาดลวดลายกันไปเต็มข้อเต็มเหนียวไม่สนใจกฎฟิสิกส์กติกาอะไรทั้งสิ้นนะครับคลิปวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาหา Rudy แดงโดยใช้ตู้การันตีกันเลยทีเดียวนะครับผม เมื่อไม่ได้ด้วยดวงกูก็การันตีไปเลยแล้วกันนะครับผมซึ่งนะครับผมอัศวิน Rudy แสงเนี่ยได้เพิ่มเข้ามาในตู้เลือกแล้วนะครับตู้นี้เนี่ยสำหรับคนที่ไม่รู้จักนะครับเมื่อเราเปิดเนี่ยนะครับผมถ้ามันออกแดงเมื่อไหร่ตัวนั้นจะเป็นตัวที่เราเลือกครับอ่ะในนัดนี้ถ้าเราเลือก Rudy ตรงนี้คือถ้าเราเปิดปุ๊บออก Rudy ก็คือ ถ้าแดงออกเมื่อไหร่ไม่ต้องลุ้นมันคือ Rudy แน่นอนอ่ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้โอเคครับผมและวันนี้นะครับเราได้เตรียมมาทั้งหมดเนี่ยผมดองไว้นะครับตอนแรกอะผมคิดว่า Rudy จะเข้าอีกสองสัปดาห์ใช่ไหมผมก็เลยดองแช่ไว้แต่ตอนนี้นะครับผมนี่ผมดองไว้เจ็ดสิบนะครับอันนี้คือต้องขอบคุณพี่ไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็อันนี้เป็นเจ็ดสิบแปดนะครับเราดองไว้เจ็ดสิบแปดใบและอันนี้ <laughs> ทุกคนอาจจะคิดว่าแบบเอ้ยมึงก็ไม่ต้องไปคำนวณจนถึงล้างตู้ป่ะวะคือของผมอะคือถ้าไม่ล้างตู้อะมึงอะฝันเฟื่องแล้วก็วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมีเจ้าตัวการ์ดหอคอยซึ่งรู้กันอยู่แล้วนะครับก็จะมีตัวแดงบวกผสมเข้ามาด้วยนะครับแล้วก็เป็นการ์ดเช็คชื่อครบยี่สิบแปดวันนะครับไอตัวนี้อาจจะเป็นไอรีนนะครับโอเคมานะครับเดี๋ยวเราไปลุ้นกันเลยดีกว่านะครับผมขอให้มันแดงอ่ะมันแดงเมื่อไหร่รีวิวมาแน่นอนนะครับผมถ้ารีวิวไม่มามันก็ต้องมาเพราะว่ากูจะเปิดจนกว่าจะมาไอ้เปรต เอาเลยโลแรก มันไม่เคยมีแบบแตกลุ้งเลยเหรอ เห็นในแชทพิมพ์บอกว่ามีพิมพ์บอกว่ามีคือกดปั๊บแตกลุ้งเพลี้ยแล้วแบบเราได้แบบเราได้ตัวแดงทั้งๆที่มันเป็นภาพสีทองอ่ะ โถ่เอ้ย โอ้ไอรีนเห็นไหมเห็นไหมไอรีนมันยังไม่หยุดนะไอรีนมันยังพยายามนะครับผมที่จะมาหาผมให้ได้นะครับผมอ่ะต่อไปครับโลที่สองผมบอกเลยว่าสิบใบนี่หาโคตรยากต่อหนึ่งอัน What the fuck ทีละใบกันบ้างหลายคนบอกว่าไอเนี้ยเรทดีกว่าตู้นู้นมาก กูเริ่มสงสัยแล้ว เฮ้ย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  กูเริ่มสงสัยในตัวกูกับในตัวเกมเนี่ยกูจะสงสัยอะไรก่อนดีตอนเนี้ย เฮ้ย สกอตแสดงว่ามันยังไม่รู้จักตัวสีแดงว่าเป็นยังไงเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเปิดให้มันดูก่อนแล้วกัน ว่าตัวสีแดงเป็นยังไงใบล็อกอินยี่สิบแปดวันครับผมมาในสาม สอง หนึ่งไป มันเป็นอย่างนี้ ตัวแดง แต่นั่นมันแดงบวกไงไม่ได้ไอรีนก็ถือว่ายังพอจะคุมโทนคุมโทนได้อยู่ เออเดียวโลนคู่กันเลยกับเดียวโลนเดียวโลนเลย ไป ดูดิ ลูกพ่อ ไป ไป ทำมือไวๆก็ดิ ถ้ามันทำมือช้าๆนี่คือเกมตลอด เฮ้ยเซอิน เซอินอะไรวะเนี่ยสินฟ้าต่อไป หลอกกู ไม่รอด ตรงนี้คือไม่รอด ถ้ารอดคือมันต้องตวัดแบบฟุบฟับฟุบฟับฟุบฟับ เย้รู้เรื่อง ถ้าไม่ออกอ่ะต้องเอาตังค์ไปซื้อการ์ดมาเปิดนะคิดดีๆนะ Rudy แดงใช้สมองหน่อยสิวะ กด เฮ้ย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 กระตุกด้วย กระตุกหนวดเสือหู บันไลละออกไป เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย เออ เฮ้ยอะไรวะพอคาดหวังแม่งไม่เคยได้เลยเว้ยพอกูคาดหวังอะไรแม่งไม่เคยได้เลยแม่งแปลกๆแล้วเอาไป ยังไงครับ มือเป็นง่อยเหรอมึงก็พยายามลำให้มันเป็นสีแดงดิมือมึงเป็นง่อยเหรอส่งพลังหน่อยสิครับ โอ้โห กูว่ากูการันตีแล้วล่ะถ้าส่งเนี้ย โอ้ใช่เลยใช่เลยไอ้ใช่เลยการันตีแน่นอนสภาพนี้ standby รออยู่แล้วรอรอ ซี จี ซี รอ standby รอกูอยู่แล้วเอาละครับผมนิดนึงนะครับผมสำหรับพี่ๆนะครับผมที่เติมเงินอยู่แล้วนะครับตอนนี้นะครับ ซี จี ซี Thailand เนี่ยลดแพ็ค สามพันสองร้อย เหลือแค่ สองพันสามร้อย กว่าบาทนะครับลดประหยัดมาประมาณเกือบพันหนึ่งเลยนะเกือบ หนึ่งพัน บาทนะครับส่วนวิธีการเติมง่ายๆแค่นี้ครับผมเอาละครับผมและนี่คือวิธีการเติมเงินถูกผ่าน ซี จี ซี Thailand นะครับผมภายใน สามสิบ วินาทีถ้าพร้อมแล้วครับผมไปเลย อันดับหนึ่งนะครับผมเข้าเว็บ ซี จี ซี Thailand แล้วก็ล็อกอินผ่าน Facebook ได้เลยครับอันดับที่สองกดเติมเงินออนไลน์นะครับเติมผ่าน ไอ ดี Pass แล้วก็เลือกเกมที่ท่านต้องการเติมนะที่นี้เราเลือก เจ็ด เค สอง ได้เลยจะสังเกตเห็น rate ราคานะครับอย่างภาพนี้ใช่ไหมครับเห็นว่าประหยัดไปเลย เจ็ดแปดร้อย บาทแบบฟรีๆผมแล้วเอา เจ็ดแปดร้อย บาทไปซื้อแพ็คอื่นเออเลือกได้เลยครับแล้วทำการแจ้งยอดนะครับหลังจากนั้นนะครับเข้าไปที่เพจแล้วบอกเขาว่าโอนแล้วนะครับผมแจ้งยอดทำรายการไปแล้วหลังจากนั้นเขาก็จะ run ตามคิว login เข้ามาให้คุณทันทีเลยครับผมบางทีเนี่ยตัวเกมจะมี hot time นะครับเหมือนแพ็คเนื้อเรื่องยากเราทำรายการ สามพันสองร้อย ไปได้เลยนะครับแล้วสุดท้ายเรามาแจ้งบอกเขาว่าอันนี้ครับผมเติม สามพันสองร้อย แต่กดเป็นแพ็คนี้นะครับเขาทำไม่ได้อ่าเช่นกันนะครับกับแพ็คอื่นๆที่มี rate ราคาใกล้ๆกันนะครับเราสามารถที่จะอิงจาก rate ราคาเติมบี้ของที่ร้าน ซี จี ซี Thailand ได้เลยนะครับจะเติมแพงทำไมในเมื่อเติมถูกได้ กดเลยละกัน หนึ่งร้อยสิบ เฮ้ยมือมันก็ยังช้าอยู่อ่ะ โอ้โหแตกลุงให้กูหน่อยไหมเนี่ย ไอ้ยา เฮ้ยเอ้ยเขา standby อยู่แล้วมั้งล่ะกูว่า แดงบวกไปอีกสักใบครับเป็นกำลังใจให้กับทุกคนไป
The will of daybreak never falters.
เสื้อกูตัวเดิมเลย นี่มันเสื้อเรียกไอรีน กินหำมันยังหอมหวน บายกูละ กูมีทุกตัวแล้วตอนเนี้ยขาดแต่ตัวแดงบวกสามตัวเนี่ย เอาไปเลยหนึ่งนิ้วโป้งกดไป เฮ้ย เฮ้ยละเอาวะเอาวะเอาวะ โอเคกูแจ้งยอดก่อนนะ <laughs> กูแจ้งยอดเลยละกันดูอยากทรง เฮ้ย แต่แต่แต่ Moonstone อาจจะพาไปเราในจุด จุดที่แบบ ไปให้สุดก่อนดีกว่าวะเผื่อมันจะมากับ Moonstone ไป <laughs> ไอ้ยาบ้าวพี่ปวดหัวละเด้ แควกมือไวๆนะแควกไวๆนะ อืมไป อืมเอากูเติมตังก่อนเจอกันเอาละครับผมเรียบร้อยนะครับผมก็ได้จัดมาอีกหนึ่งใบนะครับเติมไปเรียบร้อยนะครับผ่านทาง ซี จี ซี Thailand นะครับผมก็โดนไป สองพันสามร้อย บาทนะครับผมได้มา เขาเรียกว่ายี่สิบตัวยี่สิบโลนะครับก็ภาวนาให้อย่าถึงการันตีแล้วกันเออนิดนึงก็เอาจะได้เก็บสิบใบนี้ไปเปิดตู้หน้านะครับจะได้ไปเปิดตู้แดงบวกตัวต่อไปนะครับผมอ่ะ let's go ขอให้โลนี้มันออกเถอะวะ เฮ้ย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  เฮ้ย เรียบร้อยกูล้างอีกแน่เลย ไอ้กูล้างแน่นอน ไอ้ล้างยันตู้แดงบวก ล้างยัน Rudy แสงอ่ะ อ่ะสุดท้ายเลยครับมันออกอยู่แล้วเฮ้ยลืมเช็คหน้าตู้เฮ้ยกูกด Rudy ไปปะเนี่ย เฮ้ยลืมเช็คหน้าตู้ เอ้า เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮียอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ยกูงงกูไปเลยนะได้อีกหนึ่งการันตีเนี่ย เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะ เดี๋ยว คือเมื่อกี้มันร้อยสามสิบสามผมกดไปอีกสิบใบมันเป็นร้อยสี่สิบสามเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรวะเนี่ยเอาดีๆนะเอาดีๆนะกู stream อยู่นะ เสียหายหลายแสนนะครับเนี่ย ขอชื่อคลิปเลยนะอยากจะล้างตู้แต่ไม่ได้ล้างอ่ะคิดดูดิ ขนาดแบบดวงอะไรเนี่ยจะให้ล้างตู้ยังไม่ให้กูล้างอ่ะแปลกๆแล้ว เอาไปโอเคแตกแดงเป็นอย่างนี้นี่เอง
Clawed my way back from despair. I won't make the same mistake again.
ฉันจะกลับมาในจุดสิ้นสุดของความสิ้นหวัง
I don't regret my decision.
ครั้งนี้ไม่พลาดแน่นอนอย่างแก่ครับอย่างงำเหงอะ มาอย่างแก่ แย่ลือ <laughs> กูควรดีใจไหมเนี่ยมาอย่างแก่ เอาวะ อ่ะโอเคครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นี่ครับผมก็ฝากด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับเราเช่นเคยนะครับคลิปหน้านะครับผมโหตอนนี้ตื่นเต้นมากอยากไป stream โคตรๆเลยนะครับอยากเอาตัวนี้ไปปั้นมากๆเลยนะครับอยากเอา Rudy แดงเนี่ยไปเฉิดฉายเอ้ยเดี๋ยวเราไปดูสกง skill กันนิดนึงก่อนดีกว่าเนาะลองเอาลงสนามให้ดูก่อนดีกว่าว่าตัวมันเป็นประมาณไหนแล้วเดี๋ยวเรามารีวิวคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเรามารีวิวคลิปหน้า มา เยลูหกพัน damage โคตรกลวกนี่ดูดูปีกดีเข้าหลังด้วยคือเราไม่ต้องเดินเองเว้ย Rudy มันไปอยู่ข้างหลังทีนี้อ่ามันติดยั่วยุใช่ไหมมันก็พุ่งมาตีฝั่งนี้เลยอ่ะเฮ้ยนี่โคตรดี โคตรเท่
By my will,
ว้าว
protect you.
อะไรอะ I might will protect you เฮียโคตรเท่แล้วเป็นโล่ทุกใส่ทุกตัวด้วยนะเป็นโล่แบบเป็นโล่แบบแข็งๆอ่ะใส่ทุกตัวด้วยอ่ะ
By my will,
อุ้ยอันตีอีกแล้วบ่อยไปเปล่า
I shall protect you.
โอ้ยอย่าบอกนะว่ายากมากสบายสบายแบบนี้ นี่นี่เห็นไหมมันกระโดดมาข้างหลังเองนะครับแล้วบอสมันติดยั่วยุมันก็จะมาตี Rudy ครับ โอ้แล้วมีฮิวตัวเอง auto ด้วยไงท่าแรก
I shall protect.
โคตรเท่เลยว่ะ เฮ้ยผมว่าแม่งเท่จัด
By my will, I shall protect you.
มันเท่มากเลยว่ะ แขนมันหายไปอ่ะ เออมันไม่มีแขนเลยว่ะ คือมันไม่มีเลยอ่ะไม่มีจริงๆเลยอ่ะ นี่ เป็นไง โอ้โหโคตรเข้ม เอาแบบเอาปีกนกมาคุม ไม่ต้องยกโล่อีกแล้วอ่ะไม่ต้องยกโล่อีกแล้วอ่ะ นี่ skill เปิดคือพุ่งเข้าไป ข้างหลังเลยแล้วติดยั่วยุ ตีเดียวแล้วตีหมู่ทิ้งด้วยนะพอมันพุ่งไปมันมันจะมีแสงวงกลมรอบตัว คือผมชอบท่าแบบยกยกดาบมันอะ โคตรเท่เลยดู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  นี่เอาปีกมาบังดวนติสร้างกำแพงไททัน
By my will, I shall protect you.
เย็ดเข้อย่างสุด ตัวอย่างหล่อ โอเคนะครับผมเอาละครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้คงลากันไปเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวมาจัด Rudy ลง arena ให้นะครับผมว่าจะจัดเป็นแนวเซตทีมถึกยังไงหรือว่าสัตว์เซต damage อะไรยังไงใส่ของประมาณไหนนะครับผมแล้วก็เหมาะสำหรับคอนเทนต์อะไรบ้างนะครับผมก็มาดูกันนะครับว่ามันจะเหมาะสำหรับตำนาน เอส เอส ที่ทุกคนบอกว่าเป็น super tank จริงหรือเปล่าต้องลองใช้ก่อนนะครับเดี๋ยวไปปั้นให้สุดศักยภงศักยภาพแล้วเดี๋ยวมาคุยกันครับว่ามันจะเก่งขนาดไหนเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับเราเช่นเคยเจอกันครับผมสวัสดีครับ เอาละครับผมและนี่ก็คือความสนุกความร้อยส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับที่ผมพามาแล่นในสตรีมสดนะครับผมถ้าไม่อยากจะพลาดความสนุกสุดเหวี่ยงเต็มอิ่มเต็มอารมณ์สามารถรับชมได้ที่ Twitch ที วี สแลช naklas ไลฟ์ตั้งแต่ช่วงเวลาบ่ายหนึ่งจนถึงสามทุ่มยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กันด้วยนะครับเจอกัน